สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตราคารับซื้อน้ำมันพืชกันสักหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่าช่วงเดือนนี้นะครับราคาน้ำมันพืชนะครับมีการเปิดราคารับซื้อใหม่ออกมานะครับผม สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการนะครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของน้ำมันพืชครับ น้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มน้ำมันหมูน้ำมันทอดไก่หรือน้ำมันทอดปลานะครับก็สามารถขายได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นห้ามเททิ้งเด็ดขาดนะครับผมขั้นตอนง่ายๆครับลูกค้าแค่กรองตะกอนอย่าให้มีเศษอาหารผสมนะครับผมอย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขนะครับแล้วก็กรอกใส่ขวดแบบนี้มาได้เลยนะครับวันนี้นะครับน้ำมันพืชเป็นแบบนี้เป็นชั่งกิโลแบบนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบหกบาทนะครับผมต่อมาถ้าลูกค้าอยากขายได้ราคาสูงขึ้นนะครับลูกค้าสามารถที่จะกรอกใส่ปี๊บแบบนี้มาได้นะครับสำหรับปี๊บที่ใส่น้ำมันพืชนะครับขอเป็นปี๊บสวยๆแบบนี้นะครับและที่สำคัญบริเวณปากปี๊บนะครับไม่เอามีดเฉาะมานะครับผมวันนี้นะครับน้ำมันพืชเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บนะครับหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่ปี๊บละสามร้อยสิบบาทนะครับและสำหรับร้านของเราครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับพวกบริษัทเรานะครับจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ